สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาประกาศนะครับรับซื้อ และก็จะให้ข้อมูลในการรับซื้อเหรียญนะครับซึ่งนะฮะต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นกระแสที่แรงมากๆในขณะนี้ครับเนื่องจากมีนักสะสมนั้นนะครับได้พบเจอเหรียญที่หายากและมีราคาดีครับวันนี้นะครับเราก็นะครับจะมาประกาศให้กับ FC ของเราได้ทราบกันนะครับข้อมูลข่าวสารในท้องตลาดนะครับที่มีการนะฮะเล่นหากันในส่วนของเหรียญที่มีราคานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรารับซื้อเหรียญที่มีราคาเท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับในส่วนของเหรียญทั่วไปในท้องตลาดที่หาง่ายๆนั้นยังไม่ได้ซื้อนะครับเอาแล้วนะครับทุกคนครับยังไงก็นะครับอาจารย์สยามฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้หน่อยนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับดีไม่ดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมเนี่ยนะครับอาจจะเก็บไว้ในมือนี่เป็นถุงๆก็ได้นะครับถ้าถุงหนึ่งเนี่ยนะฮะต้องบอกไว้เลยว่าแจ็คพอตแตกนะครับอาจจะได้รับเงินสูงสุดนั้นอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับเรารับซื้อจริงนะครับโดยไม่ต้องทำใบรับรองใดๆนะครับจึงอยากจะฝากเตือนไปถึงเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับระวังมิจฉาชีพนิดหนึ่งแล้วกันเพราะตอนนี้มิจฉาชีพกำลังอาละวาดหนักเลยหลายปีมาแล้วโดนหลอกกันนับไม่ถ้วนนะฮะมูลค่าความเสียหายนับร้อยล้านบาทเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากมิจฉาชีพนะครับให้ทำใบรับรองหรือมีการก๊อปนะครับหน้าโปรไฟล์ของช่องที่มีชื่อเสียงอย่าง Siam Channel นะครับอีกช่องหนึ่งนะฮะที่ต้องบอกว่ามีผู้ติดตามนับล้านเนี่ยนะครับไปใส่ในช่องตัวเองนะฮะแล้วทำให้นะครับเพื่อนๆนักสะสมนั้นเกิดความเข้าใจผิดนะครับเพราะฉะนั้นขอแนะนำว่าอยากได้ข้อมูลดีๆกดติดตาม Siam Channel ไว้อย่างเดียวก็พอนะครับ มาในส่วนของเหรียญนะครับที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับสองเหรียญนี้ผมนำมาคู่กันเนื่องจากอะไรนะครับจะมาทำการนะครับอธิบายเพื่อนๆเข้าใจกันสักนิดหนึ่งกันละกันนะครับจะได้ไม่สับสนแล้วก็เวลามีและขายได้เลยนะครับ1เหรียญก็รับซื้อนะครับแบบเป็นถุงก็รับซื้อเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับมาดูในส่วนของข้อมูลที่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเพื่อนๆครับสังเกตง่ายๆนะครับว่านะครับเหรียญฝั่งซ้ายนั้นจะมีนะครับภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นพระพักตรงที่เขาเรียกกันนะฮะหรือว่าเหรียญนี้จะเรียกว่าเหรียญกาญจนาภิเษก นะครับกาญจนาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับฝั่งขวานั้นนะครับจะเป็นในส่วนของนะครับภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 เหมือนกันแต่ว่าจะผินพระพักตร์ไปฝั่งซ้ายมือของท่านนะครับสังเกตดูสิครับจะต่างกันนะครับเพราะว่า2เหรียญนี้เป็นคนละบล็อกกันนั่นเองครับหลายท่านนั้นเก็บแบบนี้ไว้นะครับเก็บแบบนี้ไว้นะครับในส่วนของเหรียญนี้นะฮะใครที่มีด้าน ด้านหน้าแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านหมุนเหรียญเนี่ยนะฮะหมุนเหรียญถ้ากลับลงมานะสมมติว่ากลับลงมามีราคานะครับมีราคานะครับนะฮะถ้าตรงขึ้นแบบนี้มีราคาที่ยังนะครับยังนะฮะแต่ผมมีข้อมูลวันนี้พิเศษให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญนี้เช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่หลายคนนั้นสอบถามเข้ามาว่าตอนนี้ยังรับซื้ออยู่ไหมยังมีราคาอยู่หรือเปล่านะครับต้องแสดงความนะครับ เสียใจนิดนึงนะครับก็เนื่องจากว่าแบบ เหรียญปี51นี่นะฮะ51 50สตางค์นี่นะครับขออนุญาตนิดนึงให้ข้อมูลนิดนึงครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับก็ยังเก็บสะสมกันได้นะครับอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่ามีช่วงหนึ่งปี51เนื้อทองเหลืองนี่ราคาพุ่งขึ้นนะครับพุ่งขึ้นมากกว่าหน้าเหรียญตกไป25บาทเลยนะตอนนั้นนะฮะเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับแต่ด้วยพิษเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะครับจึงทำให้ราคาเหรียญนั้นหล่นลงก็เล่นกันเป็นบางจังหวะแล้วแต่ใครจะชื่นชอบแต่ไม่เป็นทางการนะครับสำหรับเหรียญ50สตางค์ปี51ณขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็นะครับลองเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับเก็บสะสมไว้ก่อนอนาคตอาจจะกลับมามีราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเพื่อนๆนั้นสอบถามเข้ามาเยอะมากสำหรับเหรียญ50สตางค์ปี51นะครับขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Siam Channel รับซื้อจริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปรับข้อมูลจากทาง TikTok Facebook อะไรต่างๆที่ช่องอื่นมานั้น Siam Channel ขออนุญาตนะครับเพราะตอนนี้มิจฉาชีพแล้วก็คนที่ทำคลิปออกมาแบบมั่วๆนี่เยอะจริงๆขออนุญาตไม่รับประเมินเลยแล้วกันนะครับถ้าไม่ได้คุณภาพหรือเหรียญไม่มีราคาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับปี51ตอนนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเก็บสะสมกันได้นะครับเอาละนะครับทุกคนครับมาเข้าในส่วนของเหรียญที่ทุกคนต้องหาให้เจอถ้าเจอและมีราคามีและขายได้นะครับฟังให้ดีนะครับเหรียญที่นักสะสมนะครับเขามีการพบเจอนะครับเพื่อนๆนะฮะสังเกตดูนะครับ สังเกตดูเหรียญของท่านนะครับ ที่อยู่ในมือของท่านให้ดีๆนะครับถ้ามีแล้วอย่าเอาไปใช้นะครับเขามีการพบเจอแบบนี้ครับเพื่อนๆผมจะอธิบายให้ฟัง เขามีการพบเจอเหรียญที่มีความพิเศษครับ และมันเกิดขึ้นได้จริงๆและมีจริงๆซะด้วยนะครับข่าวนี้นะฮะเป็นข่าวจริงนะครับในส่วนของเหรียญ50สตางค์นะครับฟังให้ดีนะครับ ท่านด้านหลังของคุณเนี่ยเป็นกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับ นะฮะและปรากฏว่าพลิกเหรียญกลับมาเนี่ยด้านหน้าเป็นรูปลักษณ์แบบนี้มีราคาเลยซึ่งจริงๆแล้วเหรียญกาญจนานี่จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ฮะเหมือนกับเหรียญนี้ครับขออนุญาตนะฮะนี่ฮะ ถ้าท่านมีแบบนี้ขายได้เลยนะครับดูนะครับนี่คือด้านหน้านะครับด้านหลังถ้าพลิกกลับมานี่เป็นกาญจนาภิเษกแบบนี้ขายได้เลยครับ นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะจะหัวตรงหัวกลับไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียสนะฮะด้านหน้าขอเป็นพระพักเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับขอเป็นกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเก็บไว้หรือว่าใครที่ไปเจอเหรียญผิดพลาดแบบนี้เป็นถุงเนี่ยผมให้ถุงละ 300,000 ในขณะนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะเพื่อนจำให้ดีนะครับที่ซื้อนะ คือด้านหลังนี่เป็นกาญจนาภิเษก50 สตางค์พอพลิกด้านหน้ากลับมาเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆเหรียญกาญจนาจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับจะเป็นพระพักแบบนี้นะครับซึ่งจะต่างจากเหรียญทั่วไปนะครับที่เรารับซื้อนะครับจะเป็นเหรียญหายากนะเพื่อนๆนะเป็นเหรียญหายากคือด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็กด้านหลังเป็นกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับใครพบเจอแบบนี้นะครับสามารถที่จะแอดไลน์ ID แล้วก็มาประเมินราคากับเราได้เลยนะครับเรารับนะถุงละ 300,000 นะครับเหรียญนึงก็ประมาณ 3,000 นะครับก็แอดไลน์ ID ที่โชว์อยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับสยาม FC 555 นะครับแล้วก็นะครับ @801AXIIR นะครับเพื่อนๆครับ @801AXIIR เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับนะฮะท่านถึงจะแอดไลน์เราได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็นะครับตั้งใจฟังข้อมูลของคลิปแต่ละคลิปที่เราทำการบรรยายให้เพื่อนๆฟังถ้ามีคุณขายได้นะครับเราอธิบายละเอียดที่สุดแล้วนะครับทั้งแบบมีราคาไม่มีราคานั่นเองครับกดติดตามช่องนี้ไว้ไม่ผิดหวัง Siam Channel ครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ